พุทธประวัติ ตอนที่ แปดจุดหนึ่ง สาวกองค์สุดท้าย ก่อนเสด็จปรินิพพาน ก่อนพระพุทธองค์จะปรินิพพานสามเดือน มีพุทธกิจมากมาย ที่ทรงปฏิบัติในพรรษาสุดท้าย คือพรรษาที่ สี่สิบห้า นี้ ขณะนั้น พระพุทธองค์ประทับอยู่ที่เขาคิชกูฏกับพระอัครสาวกซ้ายขวา คือ พระโมคคัลลานะ พระสารีบุตร และพระอานนท์ พระอัครสาวกผู้ใกล้ชิด ต่อมาพระองค์ได้เสด็จลงจากเขาคิชกูฏไปประทับจำพรรษาที่ สี่สิบห้า ซึ่งเป็นพรรษาสุดท้ายก่อนปรินิพพาน ที่หมู่บ้านเวรุคาม ณ กรุงเวสาลี ทรงแสดงพระธรรมเทศนาเรื่อง ศีล สมาธิ ปัญญา และวิมุตติ คือความหลุดพ้น แล้วทรงแสดงเรื่อง โพธิปักขิยธรรม สามสิบเจ็ด อันมี สติปัฏฐานสี่ สัมมัปปธานสี่ อิทธิบาทสี่ อินทรีย์ห้า พละห้า โพชฌงค์เจ็ด และอริยมรรคมีองค์แปด วาระนั้น พระพุทธองค์ได้ทรงปลงอายุสังขาร และเตือนพระสาวกทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บัดนี้เราขอเตือนพวกเธอ สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา พวกเธอจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อม การปรินิพพานแห่งตถาคตจักมีในไม่ช้า โดยล่วงไปอีกสามเดือนจากนี้ ตถาคตจักปรินิพพาน หลังจากทรงปลงอายุสังขารที่กรุงเวสาลีแล้ว ทรงจาริกต่อไปยังเมืองปาวา แคว้นมัลละ ได้เสวยสุกรมัทวะ ที่นายจุนทะนำมาถวาย แล้วเกิดอาพาธอย่างแรง จวนจะปรินิพพาน แต่พระองค์ทรงอดกลั้น เสด็จจาริกต่อไปจนถึงสาละวโนทยาน กุสินารา ประทับใต้ต้นสาละคู่ ซึ่งกำลังออกดอกบานสะพรั่งนอกฤดูกาล ร่วงหล่นโปรยปลายลงยังพระสรีระ แม้ดอกมณฑารกก็ร่วงหล่นลงมาจากท้องฟ้าอากาศ ดุจดอกไม้ทิพย์ เพื่อบูชาพระตถาคต หลังจากพวกมัลลกษัตริย์ทราบข่าวประชวร ได้เข้าเฝ้าพระพุทธองค์ที่ป่าสาลวัน จนกระทั่งยามแรกของคืนวันนั้น หลังจากนั้นได้ทรงโปรดให้สุภัททปริพาชก ชาวเมืองกุสินาราเข้าเฝ้า ซึ่งพระอานนท์ไม่ยอมให้เข้าไปรบกวนพระพุทธองค์ในตอนแรก พระพุทธองค์ผู้ทรงมีเมตตาจนถึงที่สุด แม้จะปรินิพพาน ก็ได้โปรดสุภัททปริพาชก ให้ได้บวชเอหิภิกขุเป็นองค์สุดท้าย และสอนธรรมะจนบรรลุพระอรหัตผลในคืนนั้น ก่อนจะปรินิพพาน
โนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทาจัตตาริ อาหุเนยโย ทักขินาย
ก่อนปรินิพพาน พระพุทธองค์ได้ตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า บัดนี้เป็นวาระสุดท้ายของเราแล้ว เราขอเตือนพวกเธอทั้งหลายว่า สิ่งทั้งปวงมีความเสื่อมและสิ้นไปเป็นธรรมดา พวกเธอทั้งหลายจงอยู่ด้วยความไม่ประมาทเถิด